แบบรอแบบรอแบบรอ เบิ้ลปทุมราชมาส่วนเบิ้ลปทุมราช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่
โรงเรียนปทุมราชค่ะ ที่โรงเรียนปทุมราชของเรามีงาน
กีฬาภายในนะคะวัน
วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันนี้วันที่สองค่ะ
วันที่สองแล้วนะคะ เราไปดูบรรยากาศรอบๆวันที่สองกันเลยค่ะ Let's go
จังหวะนี้สวนเลย
รู้สึกยังไงกับกีฬาเซปักตะกร้อเมื่อกี้นั่งชมไกลเห็นไหมเอ่ย
ดูเดือดมากเลยค่ะ
เห็น รู้สึกยังไงเชียร์สีไหนเนี่ย
สีเหลือง สีเขียว
สีเหลือง อันนี้คือรอบชิงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ว้ายเป็นกำลังใจให้นะคะ โอเค วันนี้น้องเอิญมีแข่งอะไรคะ
แข่งบอลครับ
แข่งบอลคู่ไหน
มันก็มีคู่เดียวไหม
มันมีคู่เดียวนะวันรอบชิงเหรอ
ครับผม
รอบชิงสีไหนกับสีไหน
สีแดง
สีแดงกับสีน้ำเงินไว้เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปดูวอลเลย์บอลนะคะวอลเลย์บอลนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขากำลังอะไรกับอะไรหญิงชายหรือว่า
เขากรี๊ดใช่ไหมเขากรี๊ดดัง
เห็นเขากรี๊ดมันเสียงดังอ้อมโรงเรียนปทุมราชเราเลย ดังนั้นเราจะไปดูว่ามันจะคลึกคลักบึกบึยแค่ไหนนะคะ เราไปกันเลย
โอเค ไปกันเลย
เป็นยังไงบ้างคะมาดูวอลเลย์บอลวันนี้
โอ้ยชนะขาลอยครับสีเหลือง ก็เนี่ยดู เห็นไหมเดี๋ยวมันก็ชนะแล้ว จีบลูกละหนึ่งล้านเลย
เอออาจิต วันนี้จะมีแขกรับเชิญ คือพี่เบิ้ลปทุมราชวงศาไม่รู้โอเค เพราะว่าพี่เขาเป็นเป็นอะไรคะศิษย์อะไรคะศิษย์อะไร
เก่า
ศิษย์อะไรค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะ walk walk นะคะไป สัมนะคะสัมภาษณ์คนนะคะว่า วันที่สองนะคะเป็นยังไงบ้าง day two นะคะ day two how day two นะคะปีนี้เป็นไงบ้างคะ today เลิศไหมเหนื่อยมาก นี่ค่ะนักเชียร์
แชมป์ค่ะแชมป์
เออ ยืดผ้าเช็ดหน้าให้อา ทุกคนค่ะพี่เปิ้ลมาแล้ว
ตื่นเต้นไหมคะ มาก คือทุกคนตอนนี้ทุกคนตั้งตาตั้งใจรอพี่เปิ้ลนะคะถ่ายไหมคะ
ทุกคนดูดูนะ เราเดินมานะคะ
สำหรับไอ้และเจ้านั้นมี
แบบรอแบบรอแบบรอ นี่นะคะดูนะคะทุกคนดูค่ะบ้านคนแบบหลายคนเบอร์คน ดารามาโรงเรียนเนาะ
รู้สึกจังไดแน่เป็นจังไดแน่
รู้สึกยังไงกับกีฬาสีครับ
สนุกมากค่ะ สนุกสุดๆกีฬาดีลีดเด่นโอ้ยอย่ามาใกล้ค่ะอย่ามาใกล้ยื้อค่ะอย่าเพิ่งใกล้
อ่าโอเคครับ
สนุกมากเดินขบวนโคตรสนุกเลยไม่เหนื่อยเลย แล้วก็สแตนสวยมากหันไป
ครับ อยู่ครับ รู้สึกยังไงกับกีฬาสีนะครับ
เหนื่อยครับ อยากอยากถึงพรุ่งนี้แล้วครับ
อ่าโอเคครับ
โคตรดีอ่ะ โคตรสุด บอกเลยโคตรสนุกพรุ่งนี้มันแน่
โอเคครับ ครับ เฮ้ย
รู้สึก ด้อยค่าตัวเองมากเลยครับตอนนี้
ครับ
รู้สึกเหนื่อยมากด้วยครับ
รู้สึกว่าเพลียมากครับได้ซ้อมได้จัดการรุ่นน้องครับนี่ดูดู แผนแผนแผน
ก็
เดี๋ยวความพร้อมพรุ่งนี้พรุ่งนี้คือรันจริงจังแล้วครับตอนนี้คือรันซ้อมไว้ก่อน
ฟ้าขาว ร่วมใจกิจกรรมศิลปะ
กิจกรรมศิลปะพัฒนาเรียนรู้
พัฒนาเรียนรู้
ควบคู่ความสุข
ควบคู่ความสุขนะครับ รู้สึกยังไงกับกีฬาสีเนี่ย
ก็รู้สึกโอเคค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าปีนี้ทำถึงมาก
วันนี้สุดยอดเลยครับคือ อันนี้ผมอยู่สีแดงนะเออคือสีแดงมีเข้าชิงกีฬาเยอะมากโห
ใช่ครับ
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ครับก็ ก็ประมาณนี้ครับก็แบบว่า รันยังไม่ยังไม่เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่ายังเหลืออะไรที่หลายอย่าง เอ่อเด็กเด็กสแตนบ้างครับแล้วก็พวกพ็อปพวกอะไรที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์แบบ
อ๋อครับผม
แล้วก็ ลีดด้วยครับยังไม่เตรียมความพร้อมยังไม่แบบยังไม่นอนเต็มอิ่มอะไร รอดูพรุ่งนี้ได้เลยครับผม
ครับผม
ปีนี้อลังการมากลูกสุดยอดมาก แต่ละสีสุดยอดมากครับแต่ละสีสุดยอดมาก
ครับผม
ภูมิใจมากครับวันนี้
เรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นปีที่อลังการที่สุดค่ะ ทุกคนต้องรอชมนะคะ สุดยอดมากเด็กๆเก่งมาก
ครับผม